สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ TK Teen Teens TV by Teen เวทีแห่งการแสดงออกอย่างสร้างสรรค์สำหรับคนวัย Teen ค่ะ และเริ่มต้นรายการของเราในวันนี้นะคะ น้ำนุ่นนะคะ มีข่าวดีจะมาบอกทุกๆคนก่อนเลย เพราะว่าตอนนี้ค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่คิดถึงอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเรานะคะ เราได้เปิดมินิ TK Park นะคะให้ทุกๆคนเนี่ยได้มาเข้าใช้บริการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ที่อาคารสำนักงาน Central World ชั้น G ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมแวะมาทักทายพี่ๆ TK Park กันเยอะๆนะคะ ส่วนรายการของเราค่ะ มีเรื่องราวสนุกสนานแบบไม่ไร้สาระมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ สัปดาห์นี้จะมีอะไรมาฝากบ้าง ไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยค่ะ
ช่วง Teen Talent ไปตามหาแรงบันดาลใจดีๆ ที่ได้จากการอ่านหนังสือกับพี่โทน บกนิตยสาร BE Magazine ช่วง Teen Style ไปร่วมแสดงความยินดีกับการกลับมาอีกครั้งของ TK Park ในงานเปิดตัวมินิ TK ที่ชั้น G อาคารสำนักงานเซ็นทรัลเวิลด์และในช่วง TK Teen พบกับกิจกรรมอัปเดตหลากหลายที่อุทยานการเรียนรู้ TK Park นำมาฝาก
หนังสือดีๆสักเล่มนะคะ อาจจะสร้างแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่ง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ และใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าอย่างน่าอัศจรรย์เลยค่ะ ช่วง Teen Talent ของเราในวันนี้นะคะ เราก็มีตัวอย่างการสร้างแรงบันดาลใจนะคะ จากหนังสือค่ะ ที่ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วก็พบกับแสงสว่างของชีวิตที่สำคัญค่ะ ทุกวันนี้นะคะเขาก็ประสบความสำเร็จกับงานที่เขาทำด้วยค่ะ กับพี่โทนบกจากนิตยสาร BE Magazine ค่ะ
Teen Talent
สวัสดีค่ะพี่โทนค่ะ
สวัสดีครับ
กลายเป็นแขกรับเชิญประจำรายการของเราไปแล้วนะคะเพราะว่าทุกครั้งที่น้ำนุ่นเจอพี่โทนก็มักจะมีเรื่องราวดีๆมาฝากพวกเรา
ครับผม
เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ค่ะน้ำนุ่นอยากจะได้แรงบันดาลใจดีๆจากพี่โทนเหมือนกันในเรื่องของการอ่านหนังสือ
ได้ครับ
จุดเริ่มต้นตั้งแต่ครั้งแรก
อืม
ชอบอ่านหนังสือมาตั้งแต่ตอนไหนคะ
จริงๆแล้วการเริ่มอ่านของผมเนี่ยนะครับ ก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยน่าจะประถมนะ
อืม
ด้วยความที่เป็นลูกคนเดียว
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะไปเล่นกับใคร เพราะแถวนั้นไม่มีเพื่อนเล่นอะไรเงี้ย ก็เลยต้องต้องเล่นกับหนังสือ ก็คืออ่านหนังสือนั่นเองนะครับ
อืม
นั่นอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการอ่านก็ได้ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นการอ่านหนังสือมันอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดในตอนนั้นครับอืม
ค่ะอย่างช่วงแรกๆตอนที่เราประถมที่เริ่มอ่านหนังสือใหม่ๆเนี่ย
อืม
เราอ่านหนังสือประเภทไหนคะ
การ์ตูนเป็นอะไรที่เข้าถึงเด็กได้ง่ายมากนะครับฉะนั้นถ้าเราเริ่มอ่านจากการ์ตูนแล้วค่อยพัฒนาเป็นเรื่องอื่น
อืม
เรื่องที่เราอยากรู้มากขึ้น การ์ตูนอาจจะเป็นเป็นหนังสือที่ตั้งคำถามให้กับเรา
ค่ะ
ความรู้อื่นเนี่ยจะเป็นคำตอบให้กับเราได้
หนังสือได้ให้แรงบันดาลใจหรือว่าได้สร้างอะไรให้กับเราบ้างไหมคะพี่โทน
ผมว่าหนังสือให้ให้ทุกอย่างที่มีผมในวันนี้เลยดีกว่า
อืม
ถ้าวันนั้นผมไม่รู้จักคำตัวหนังสือหรือว่าตัวอักษรในหนังสือครับ ผมก็จะรู้จักแค่หน้ากระดาษ
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าผมไม่รู้จักเอาเอาสิ่งที่ผมได้จากการอ่านหนังสือเนี่ยมาแปลเปลี่ยนให้เป็นแรงผลักดัน มาแปลเปลี่ยนให้เป็นแรงบันดาลใจนะ ผมว่าผมอาจจะไปทำอาชีพอื่นก็ได้ ไม่ได้เป็นบก.นิตยสารก็ได้ครับ
นี่ แต่น้ำนุ่นว่าไม่ใช่แค่การอ่านอย่างเดียว จะต้องมีหนังสือที่พี่โทนรู้สึกว่า <tsk> เนี่ยแหละแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนชีวิตเราอะให้มาเดินสายงานของนักเขียนด้วย
อืมอืม ครับ
หนังสือเล่มโปรดของพี่โทนคืออะไรคะ
เอ่อหนังสือเล่มนั้นชื่อว่าเราต่างมีแสงสว่างในตนเองของพี่วรพจน์พันพงศ์นะครับ
อืม
เอ่อพี่เขาเขียนเกี่ยวกับคนธรรมดาคนธรรมดาเลยครับที่ใช้ชีวิตอย่างตามถนนทั่วๆไปเลยว่าเขา มีมีความรักในอาชีพของเขายังไงเขาใช้อะไรเป็นแรงผลักดัน
ค่ะ
มันไม่ได้มีเรื่องของการที่เป็นแบบสังคมปลุกปั้นหรือเป็นไอดอลให้กับให้กับใครได้มากมายแต่สิ่งที่เขาทำอยู่นั่นแหละเปล่งประกายในตัวเองอยู่แล้วสามารถเป็นหิ่งห้อยและเปล่งแสงได้ด้วยนะครับฉะนั้นถ้าถ้าเรามีกำลังใจมีแรงบันดาลใจเนี่ยเราจะเปล่งแสงออกมาได้ครับ
โอ้โหนี่ถ้าสอบนี่ได้คะแนนเต็มเลยนะคะ เพราะว่าเข้าใจหนังสือนี้อย่างถ่องแท้ เพราะว่าเป็นหนังสือเล่มโปรดของเราด้วยทีนี้จากจุดเปลี่ยน
ครับ ถูกต้องครับ
พอเราชอบการอ่านแล้ว
อืม
กลายมาเป็นนักเขียนหรือว่าชอบการเขียนได้ยังไงคะ
คือพอเราอ่านเยอะๆเข้าเนี่ยครับมันเหมือนมันมันอัดอัดอั้น
อืม
มันอัดอั้นนะครับมันเหมือนเราเวลาเราเรามีความรักมากๆครับเราก็อยากจะแสดงออกถึงความรักนั้น
ค่ะ
พอผมมีความรักในการที่จะอ่านหนังสือมากๆผมก็เลยมีความรักที่อยากจะเขียนหนังสือ
อืม
เราก็จะเขียนเรื่องอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับตัวเอง
อืม
เอ่อสิ่งที่เรามีทัศนคติต่อเรื่องราวต่างๆในชีวิตผู้คนผมเริ่มเริ่มเขียนแบบแบบนั้นมาก่อนนะครับพอเขียนแบบนั้นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตัวอักษรของเราสามารถไป inspire คนอื่นได้ด้วยนะเพราะบางคนก็คิดอย่างนี้เหมือนกันฉะนั้นฉะนั้น
อืม อืม
มันเหมือนวิธีพูดอะครับพูดยังไงชักจูงยังไงให้ให้คนได้สนใจฉะนั้นตัวนังตัวอักษรของเราก็สามารถชักจูงคนให้ได้อ่านให้ได้เข้าใจในสิ่งที่เราคิดเหมือนกัน
ค่ะอย่างพี่โทนอยู่ในวงการเขียนมานานพอสมควรเหมือนกันพี่โทนคิดว่าคนที่จะเป็นนักเขียนที่ดีต้องอ่านเยอะด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ มันเกิดมาคู่กันเลยครับ
อืม
คุณคุณไม่สามารถเป็นนักเขียนที่ดีได้ถ้าคุณไม่ใช่นักอ่านที่ดี
ทำไมคะพี่โทน
ทำไมอะครับเพราะว่าคุณจะไม่เข้าใจเลยว่าการเขียนที่ดีเป็นยังไงเพราะคุณไม่รู้จักอ่านก่อน
อืม
ฉะนั้นเหมือนกันครับคุณจะเป็นผู้พูดที่ดีคุณก็ต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน มันมันเป็นของคู่กันบางอย่างการเป็นนักเนี่ยครับนักเขียนนักอ่านคำว่านักนี่แปลว่าคุณจะต้องทำอย่างนั้นอย่างหนักหน่วงทำอย่างนั้นซ้ำๆนักเรียนก็ต้องเรียนถูกไหมครับเรียนมากๆเรียนมากๆนักเขียนก็ต้องเขียนมากๆนักอ่านก็ต้องอ่านมากๆฉะนั้นคุณอยากเป็นนักเขียนคุณก็ต้องเขียนเยอะๆแล้วก็อ่านเยอะๆครับ
นะคะ ก็ฝากเอาไว้สำหรับน้องๆที่อาจจะชอบในเรื่องของงานเขียนแล้วก็รักการอ่านเหมือนกันทำควบคู่กันไปก็จะทำให้ผลงานของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นไปด้วย
อือหือ ใช่ ครับ ถูกต้อง
ทีนี้ค่ะพี่โทนค่ะวัยรุ่นปัจจุบันอย่างที่เราจะเห็นวิจัยออกมาว่าเด็กไทยอ่านหนังสือกันน้อยส่วนตัวพี่โทนรู้สึกยังไงกับข่าวนี้บ้างคะ
อืม อืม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  เอ่อเรื่องนี้ผมผมพูดหลายที่มากมีคนถามคำถามผมเยอะมากเรื่องเกี่ยวกับเอ่อคุณรู้ได้ไงว่าเด็กไทยอ่านหนังสือ
อืม ค่ะ
ซึ่งจริงผมไม่เชื่อเลย มันเหมือนกับที่ที่ห้องสมุดหลายๆห้องสมุดพยายามจะหาหนังสือดีๆเข้ามาเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่ามีคนอ่านแน่นอนเหมือนการ TK พยายามจะสร้างมินิ TK ขึ้นมาเอ่อมีห้องสมุดมีหนังสือต่างๆมากมายมากแสดงว่ามีกลุ่มคนอ่านอยู่แต่ผมมองว่าการที่เขาไป
ค่ะ
survey มาว่าบอกว่าเฮ้ยคนอ่านน้อยลงเนี่ยมันหมายความว่า เขาอาจจะไม่ได้อ่านในสิ่งที่เขาสนใจหรือเปล่าฉะนั้นถ้าถ้าเขารู้สึกว่าเขาชอบอะไรเขาคงจะไปอ่านตรงนั้นแต่คนที่สำรวจเนี่ยมันเขาก็เลยอาจจะไม่ได้สำรวจอย่างถ่องแท้มากนักอะไรเงี้ยส่วนตัวแล้วไม่ได้เชื่ออะไรตรงนี้เลยครับเพราะว่าคนทำหนังสือถ้าเชื่อว่าไม่มีคนอ่านเนี่ยจบแล้ว
ค่ะจริงๆแล้วเด็กไทยของเราก็อ่านกันนะอ่านเยอะใช่สิ่งที่ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่โทนหรือว่าเออมีบ้างไหมที่แบบเฮ้ยเราเจอสถานการณ์แบบนี้แล้วหนังสือช่วยเราได้อืม
ครับ อ่านอ่านเยอะครับจริงๆผมอ่านเยอะ อืม อืม ครับ มีเลยครับ ผมยกตัวอย่างที่เข้าถึงทุกคนได้ง่ายที่สุด
ค่ะ
ผมว่าเวลาเราอกหักเนี่ยครับ ผมว่าหนังสือก็สามารถช่วยเราได้นะครับคือหนังสือกับความรักใกล้เคียงกัน
ค่ะ ค่ะ
คือคือผมมองว่าถ้าเราให้เวลากับหนังสือหรือเราให้เวลาคนรักเนี่ยมันก็จะเกิดความผูกพันเกิดขึ้น
อืม
ฉะนั้นพอผมอ่านหนังสือมากๆเขาเนี่ยผมก็จะรู้ว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีแม่บทหรือบทเรียนบางอย่างอยู่คือการที่จะศึกษาคนเนี่ยก็ต้องให้เวลากับมันการที่จะศึกษาหนังสือเนี่ยก็ต้องให้เวลากับหนังสือ
โอ้นิสัยรักการอ่านเราสามารถสร้างขึ้นได้เองไหมคะหรือว่าจะต้องได้รับการบิวจากสังคมหรือว่ามันมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เราเนี่ยรักการอ่านขึ้นมาได้
ผมว่าถ้านิสัยรักการอ่านจะสร้างขึ้นมาได้ไงผมว่ามันต้องเริ่มจากตัวคุณเองนั่นแหละครับสำนึกในตัวคุณเองที่จะรู้ว่าในเมื่อเราไม่รู้อะไรเนี่ยเราก็ต้องไปขวนขวายหามา
แล้ววันนี้ค่ะก็เป็นวันดีนะคะเราได้เปิดมินิ TK พาร์คพี่โทนมีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆเกี่ยวกับเรื่องของนิสัยรักการอ่านไหมคะ
ครับการมาอ่านอ่านหนังสือที่ TK Park หรือ Mini TK Park เนี่ยนะครับจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันมีหนังสือเยอะมากอ่ะคือคุณอ่านหนังสือที่บ้านมันอาจจะมีแค่เล่มสองเล่มแต่ที่นี่มีเรื่องราวมากมายผมเรียกได้ว่าครบสามร้อยหกสิบองศาของการที่จะอ่านเลยเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะนะคะก็ฝากน้องๆเอาไว้ด้วยละกันนะคะสำหรับใครที่คิดถึงอุทยานการเรียนรู้ TK Park ของเรา
อือฮึ
มาได้เลยที่มินิ TK Park ตรงนี้ค่ะวันนี้ค่ะรายการ TK Teen ของเรานะคะต้องขอขอบคุณนะคะ Teen Talent ของเราในวันนี้มากๆเลยพี่โทนจาก
ครับ
BE Magazine ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ